เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเสียง
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าการหาเสียงเนี่ยหลายพรรคเนี่ยก็มีการเสนอนโยบายมีทั้งวาทะของผู้สมัครเองวาทะของพรรคเองนะคะไปพร้อมๆกันตอนนี้ก็หาเสียงกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่
อืม ค่ะ
ต้องระวังให้ดีก็คือบุคคลสำคัญตามจังหวัดต่างๆตามท้องถิ่นตามพื้นที่อำเภอต่างๆอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการช่วยหาเสียงหรือว่าเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นการเชียร์ผู้สมัครมากเกินไป
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือเปล่านะคะทางด้านของกระทรวงมหาดไทยเขาก็มีการส่งหนังสือถึงผู้ว่าทั่วประเทศเน้นย้ำไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าให้วางตัวเป็นกลางทางการเมืองเพราะว่าบางทีอาจจะพลั้งเผลอไปถ่ายรูปเซลฟี่กับผู้สมัคร
อืม ค่ะ อืม ใช่
ก็อาจจะเป็นการเอ็นเอียงได้นะคะตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยหรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นทางออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ต้องระวังค่ะโดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามในหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศขอความร่วมมือแจ้งเน้นย้ำนะคะไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าให้วางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งทุกประเภทในวันที่
ค่ะ
14 พฤษภาคมนี้แล้วก็วันเลือกตั้งล่วงหน้าก็คือ 7 พฤษภาคมค่ะโดยเห็นว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นผู้ช่วยเหลือในอำเภอในการปกครองดูแลราษฎรปฏิบัติงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนก็จะได้รับความเคารพนับถือจากประชาชนในพื้นที่เป็นพิเศษแต่ถ้าเกิดว่าไปแสดงพฤติกรรมในลักษณะที่เป็นคุณหรือว่าเป็นโทษแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ย อาจจะส่งผลไปถึงการตัดสินใจของประชาชนในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้วก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือว่าเที่ยงธรรมได้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่การเลือกตั้งทุกประเภทจึงให้จังหวัดแจ้งในอำเภอในพื้นที่เน้นย้ำถึงบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดังนี้ค่ะเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่วางตัวเป็นกลางทางการเมืองให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในการจัดการเลือกตั้งทุกประเภทให้เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมโดยยึดถือปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายรวมไปถึงประมวลจริยธรรมสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกันอย่างเคร่งครัดค่ะ
เน้นย้ำเลยนะคะเรื่องของการวางตัวว่าให้เป็นกลางทางการเมืองโดยไม่แสดงพฤติกรรมในลักษณะเชิงเป็นคุณหรือว่าเป็นโทษแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือว่าเอียงไปทางพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งอย่างเช่นการแสดงความเห็นทางสื่อออนไลน์ต่างๆหรือว่าการเชิญผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมของตำบลหรือว่าหมู่บ้านแสดงกิริยาท่าทางหรือว่าการถ่ายรูปคู่กับผู้สมัครหรือป้ายหาเสียงของผู้สมัครเพราะว่ามันอาจจะไปส่งผลต่อการตัดสินใจของประชาชนในการลงคะแนนเลือกตั้งรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์และแนะนำให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ไปปฏิบัติหน้าที่เลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ บางทีพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้างกำนันบ้างก็อาจจะได้รับความชื่นชมความนับถือจากพี่น้องประชาชน แต่ถ้าเกิดกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอียงไปทางพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ลูกบ้านอาจจะไปตามก็ได้ อันนี้ต้องระวังนะคะ
ใช่
เพราะว่าอาจจะผิดกฎนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ